สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นในระดับสูงสุดรอบสองสัปดาห์ จากความวิตกการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะที่เร่งตัวขึ้นในสหรัฐและหลายประเทศทั่วโลกกระตุ้นแรงซื้อพันธบัตรนะคะในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จนกดดันให้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะอายุ สิบ ปีปรับตัวลงมาทดสอบ หนึ่งจุดสี่สองสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำซึ่งไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยไม่เพียงเท่านั้นนะคะการร่วงลงของพันธบัตรนะคะยังกดดันดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลงมาเคลื่อนไหวที่ระดับต่ำสุดรอบเกือบหนึ่งสัปดาห์ซึ่งหนุนราคาทองคำปรับตัวขึ้นทำระดับสูงสุดใหม่ แนะนำติดตามการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างใกล้ชิดหากระหว่างวันนะคะราคาทองคำไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ดอลลาร์จะมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อนะคะโดยมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ดอลลาร์หากไม่ผ่านนะคะอาจมีแรงขายสลับเข้ามาอีกครั้งสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่อ้างอิงราคาของวันที่หกนะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมดหกครั้งด้วยกันราคาครั้งที่หกนะคะเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้า บาทขายออก สองหมื่นแปดพัน บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่หกกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่สรุปรวมนะคะของวันที่หกราคาเป็นบวกไปที่สองร้อยห้าสิบบาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวนะคะเป็นช่วงๆตลอดวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะถ้ามีคำแนะนำติชมแม่สินตรงไหนนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ